กำเนิดดาวฤกษ์จากฝุ่นผงสู่ดวงดาว ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ มีสิ่งที่เรียกว่าเนบิวลา เป็นกลุ่มก๊าซและฝุ่นละอองขนาดมหึมาซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์ เนบิวลาเหล่านี้ประกอบด้วยไฮโดรเจนฮีเลียมและธาตุหนักอื่น ๆ ที่เกิดจากการระเบิดของดาวฤกษ์รุ่นก่อนแรงโน้มถ่วงจะค่อยๆ ดึงดูดสสารเหล่านี้เข้าหากัน เริ่มต้นกระบวนการก่อตัวของดาวฤกษ์ เมื่อแรงโน้มถ่วงดึงดูดสสารมากขึ้น เนบิวลาจะเริ่มยุบตัวลง เกิดเป็นก้อนหนาแน่นที่เรียกว่าโปรโตสตาร์ โปรโตสตาร์นี้ยังไม่เปล่งแสง แต่มีความร้อนสูงขึ้นจากการบีบอัดของแรงโน้มถ่วง สสารรอบข้างยังคงไหลเข้าสู่โปรโตสตาร์ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่โปรโตสตาร์เติบโตขึ้น อุณหภูมิภายในแกนกลางจะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่อะตอมของไฮโดรเจนเริ่มหลอมรวมกันเกิดเป็นฮีเลียม กระบวนการนี้เรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ซึ่งปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา เมื่อปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเริ่มต้นขึ้น โปรโตสตาร์จะกลายเป็นดาวฤกษ์อย่างเต็มตัว พลังงานที่ปล่อยออกมาจะสร้างแรงดันมหาศาล ต้านทานแรงโน้มถ่วง ทำให้ดาวฤกษ์อยู่ในสภาวะสมดุล ดาวฤกษ์แต่ละดวงมีขนาดสี และอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับมวลเริ่มต้น ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่จะมีสีฟ้าและร้อนแรงกว่า ในขณะที่ดาวฤกษ์ขนาดเล็กจะมีสีแดงและเย็นกว่า ดาวฤกษ์ใช้พลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไฮโดรเจนในแกนกลางหมดลง เมื่อไฮโดรเจนหมด ดาวฤกษ์จะเริ่มหลอมรวมฮีเลียมเป็นธาตุที่หนักกว่าเช่น คาร์บอนและออกซิเจน เมื่อเชื้อเพลิงนิวเคลียร์หมดลง ดาวฤกษ์จะเริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิต ดาวฤกษ์ขนาดเล็กจะกลายเป็นดาวแคระขาว ซึ่งเป็นซากดาวฤกษ์ที่เย็นตัวลงเรื่อยๆ ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่จะเผชิญจุดจบที่น่าตื่นเต้นกว่า เมื่อเชื้อเพลิงหมดลง ดาวฤกษ์จะระเบิดอย่างรุนแรง กลายเป็นซูเปอร์โนวา การระเบิดนี้จะปลดปล่อยพลังงานมหาศาลและกระจายธาตุหนักต่างๆ กลับคืนสู่อากาศ ซูเปอร์โนวาสามารถทิ้งซากดาวฤกษ์ไว้สองประเภท คือดาวนิวตรอน ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีความหนาแน่นสูงมาก หรือหลุมดำ ซึ่งเป็นวัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมากจนแสงไม่สามารถหลุดพ้นได้ ธาตุหนักที่กระจายออกมาจากซูเปอร์โนวาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเนบิวลารุ่นใหม่ ซึ่งจะนำไปสู่การก่อตัวของดาวฤกษ์รุ่นต่อไป วัฏจักรของดาวฤกษ์จึงดำเนินต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด การศึกษาดาวฤกษ์ช่วยให้เราเข้าใจถึงวิวัฒนาการของเอกภพ และที่มาของธาตุต่างๆ ที่เป็นองค์ประกอบของโลกและตัวเราเอง ฝุ่นผงสู่ดวงดาว ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของดาวฤกษ์ แต่เป็นเรื่องราวของพวกเราทุกคน การทำความเข้าใจกำเนิดดาวฤกษ์ เป็นการเปิดประตูสู่ความรู้และความเข้าใจในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ที่ซึ่งเรื่องราวของการกำเนิด การเปลี่ยนแปลง และจุดจบของดาวฤกษ์ ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด รอคอยให้เราค้นพบและเรียนรู้